Bounce.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อาจจะมีเสียง เพลงของเทศบาลใช่ปะ
หมู่บ้าน
ของหมู่บ้านนะ มันเราจะโดนลิขสิทธิ์ไหม
ไม่
ไม่โดนหรอกเนาะ
ไม่
เดี๋ยวก็รู้ อีเมลแจ้งมาเดี๋ยวก็รู้เลย คันนี้ เป็น LS เหมือนเดิมนะปั๊ม 8.1 เป็นงานสำเนานะครับ ตัวนี้ได้ราคาเท่าตัวนู้นเลยป่ะ
เท่ากันครับ
คือซื้อวันเดียวกันนะ
ใช่
กับราคาเท่าไหร่นะลืมแล้ว
ประมาณ3,500
ประมาณ 3,500 รวมขาด้วย
ผมค่า
แต่คันนี้ต้องบอกก่อนนะผมเคยมารีวิวแต่นานมากแล้วอะ และ
ตอนนั้นเป็นตัวเก่า
ก็คือเปลี่ยนอ๋อเออใช่
ตอนนั้นเป็นตัวเก่า
ใช่ตัวนี้ป่ะ
ไม่ใช่ใช่นี่ตัวใหม่
ตัวใหม่
ตอนนั้นเป็นตุ้มแว่นตุ้มผม
นี่ดูตูดดูตูดดูตูด อ๋อมันตัวเก่าตัวใหม่สามารถประกบเข้ากันได้เลย
ใช่
และคันนี้จริงๆมันเป็นตัวเก่าตัวใหม่
ตัวเก่าครับ
เดิมๆของรถเลยนะ
ตัวเก่า
ก็คือตัวตูดกลมอะ
ครับ
ปั๊มสำเนาอยู่ไม่อยู่ก็ดูก็คืออยู่อะ
อยู่
ใส่รถขนาดนี้แล้วนะ จานยังคงเป็นจูปิเตอร์นะครับ อันนี้เป็นดุมแดดหรือว่าอะไร
ดุมเด็กครับ
ดุมแดดเนาะ และโช้คอะ
โชว์ก็เป็นตรงรุ่นเลยครับ
เอาตรงรุ่นของ LS ล้อเป็นโยโกนะครับ ยาง225ผมบอกเองเลยเพราะเห็น ชุดสี ยังพอหาได้อยู่
ได้
อันนี้สีแท้ป่ะ
แท้ครับซื้อซี่แท้
ชุดสี
แต่แท้ทำซี่
แท้ทำสีเพราะทำอูอยู่แล้วด้วย
ครับ
ส่วนสติกเกอร์ก็ยังมี
มีครับ
อยู่เนาะ
มีทุกลาย
แผงแล้ว แผงคอ
แท่งคอเป็นโซนิก
โซนิกโหเดี๋ยวนี้มันยำมัน <laughs> สวยด้วยอ่ะ มันกลายเป็นรถเบาไปเลยอ่ะดูดิ เหลือคันนิดเดียวเอง
เลือกคันนี้เดียวรถเบา
ส่วนชุดนี้ก็ผมก็ว่าน่าจะเป็นพวกชุดแต่งแหละ
โดมิโน
พวกซ้ายขวาไอ้ตัวเนี้ยนะ
อ่า
แพงไหมตัวเนี้ย
ตอนนั้นเพิ่งซื้อประมาณ650
650สวิกเนี่ยใช้ได้หมดป่ะ
ผมไม่ได้ต่อต่อแต่ไฟปิดเปิด
แต่ถ้าเราต่อมันก็ได้หมดแหละ
ได้หมดครับ
อยู่ที่เราต่อไม่ต่อ ประกับ
กับ TZM
TZN นะครับ แพงไหมตัวนี้ประกับ
550
อันนี้คุณเนี่ย110
110
ผม110นี่มันอยู่ได้ทุกรุ่นเลยนะ เป็น110แท้แน่เลยนี่ดูจากเนื้องานแล้ว
แพ้เนี่ย
คัดมือ
เดิม
ปลอกแขนก็จะมีนิดหน่อย ก็จะเป็นเน้นน็อตแตนเลสนะครับ แต่คันนี้สวยคันนี้สวย ชุดหลัง เดิมๆเป็นดำหรือดิส
เดิมเป็นดิสครับ
เป็นดิส ไอ้นี่เอาของรุ่นอะไรมาใส่
เป็นโนวา5เกียร์โนวาแดด
โนวาแดดก็แดดนี่แหละ
แดด
อ๋อแดดแบบดำก็มี
มีครับ
โอ้ทำสี powder coat ป่ะครับเนี่ย
ซี่เดิมเลยครับยังไม่ได้ทำเลย
พูดง่ายๆก็คือดุมเบิกใหม่
มาเดิมๆเบิกใหม่
โอ้ยังมีให้เบิกอยู่นะ อ๋อนี่มีเล่นลายด้วยเห็นไหมเนี่ย นี่มีลายน้ำเงิน แต่เห็นไหมเห็น มีลายเอฟเฟกต์น้ำเงินหน่อยหนึ่ง ดุมตัวนี้เป็นดุมแท้ป่ะ
ดุมแท้ครับ
เขาเบิกกันเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ชุดหนึ่งต้องมีประมาณ1,800 1,900
ก็คือดุมด้วยแล้วก็ตัว
ใช่พร้อมลูกปืนเลยหน้าลั่ง
ดัก ก็ยังเบิกได้อยู่นะ
ได้
โหรถหลายปีแล้วนะ หลายปีแล้วอะ
อะไรเยอะครับฮอนด้าอะไรเยอะ
ก็คือยังมีให้เบิกเล่นอยู่ ส่วนสวิงอาร์ม นี่ เฮ้ยผมชอบตัวนี้นะ โอ้ตัวนี้โครงทำสี หมดเลย เห็นว่าก่อนมาทำสีนี้เกิดอุบัติเหตุ
ความมารอบหนึ่ง
<laughs> ลูกน้องขับใช่ปะ
ลูกน้องครับ
ลูกน้องขับ
เอาไปทดสอบความแรง
ก็แรงสมชื่อเลย <laughs> อันนี้มันมีสำเร็จรูปเลยป่ะ
ใช่ครับมีสำเร็จรูปเลย
เออดีเนาะ แพงไหมตัวเนี้ย
450
เฮ้ยไม่แพงด้วยนะ ราคาถือว่าไม่แพงอะ สำหรับผมนะ เพราะมันเป็นงานบิลลิ่งนะครับอารู อันนี้เราก็จะรีวิวข้ามไปข้ามมาเนี่ยรีวิวข้ามไปนู่นไปนี่เลย โชค โหโชคก็ต้องย้ายมาฝั่งนี้เนี่ย ตอนนั้นเป็นแกสซี่
ใช่ครับ
จำได้ ตัวนี้เป็น นี่ CBT ใช่ป่ะ
ใช่ครับ CBT
เฮ้ยมีปรับได้ด้วยเนี่ย เป็นไงบ้าง
อ๋อ หนืดได้นุ่มได้
ตามมือ
ตามมือ
แพงไหมครับตัวนี้
ตอนนั้นผมเบิกมาซี่ประมาณ4,500มีประกันนะ
อ๋อมีประกันด้วย
รั้วไปแล้วตัวนึงเนี่ยผมส่งเข็ม
โอ้ การเคลมนี่นานไหม
ก็อยู่ที่ขนส่งอะ
อ๋อก็อยู่ที่ขนส่งนี่แหละ ระยะเวลาที่เคลมนี่กี่
ถ้าจริงๆก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเฮ้ยถือว่าไวนะ
ใช่ถ้าเข้ามานะ
ไม่นาน ถ้าไม่มาก็ยาวไป
ใช่เพราะว่าเรามีสำรองไงเราใส่แก๊สซี่
ครับ อาร์มนี่ได้มาแพงไหมทวิงอาร์มเนี่ย
อาร์มชุดหนึ่งประมาณ1,300
1,300ไซส์ยางหลังเป็น70/90นะครับ ก็จะเป็นแก้มเตี้ย อันนี้เป็นแก้มเตี้ย สีคันนี้ ช่างจ่าคิดเท่าไหร่เนี่ย
LS ชุดหนึ่ง2,500ครับ
2,500ก็พร้อม
พร้อมลาย
เลือกได้เลย
ครับ
เฮ้ยอันนี้แสดงว่าเบิกใหม่เนี่ย
เบิกใหม่ครับเบิกใหม่
ตามปีเลย ก็ยังมี
เพราะว่าเก่ามันละลายครับแช้จัด
แช่จัดหมายถึง
ท่อมันโดนใช่
อ๋อท่อนี่ อ้าวอันนี้เกิดเราแช่มากก็มีสิทธิ์ละลายอีกดิ
ก็ละลายครับ
ชิ้นหลายตังค์ไหมอ๋อมันเป็นชิ้นแยกนะ
ชิ้นแยกประมาณ300กว่าบาทครับ
เปลี่ยนง่าย ก็แช่ไปเลยเนาะ มาที่เครื่องกันแล้ว เครื่องผมไม่รู้เลยนะ ช่างจ่า
เครื่องไซส์เป็นลูกเดิมไซส์ลอยครับ
ใจร้อย
ช่วงล่างตุกติกนิดหน่อย
แล้วคาบูอ่ะ
คาบูเป็นเคเลียมปัก30
ยิงสดเลยนะครับ ไม่มีก๊อกด้วย
กอกครับกอกซิ่ง
อันนี้ผมก็ชอบดีอ่ะมันดู
เรียบ
มันดูทั้งเรียบทั้งแว้นเลยนะ หม้อน้ำ ของอะไรอ่ะ
หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำสร้างครับ
ก็คือไม่มีชื่อเนาะ
ไม่มีชื่อ
แพงไหมหม้อน้ำเนี่ยสวยดิ
1,700
1,700 เครื่องนี่โดนไปเท่าไหร่ช่าง
โอ้โหเครื่อง20,000ต้องมีครับ
เครื่องเดียวนะ
ครับ
ก็คือช่างจาก็จะส่งไปที
ใช่ครับ เพราะมันจุกจิกไงไล่ยาง
สเต็ปนี้เลยอ่ะสเตอร์หน้าหลัง
14 32ครับ
1432เป็นไงมั่ง เคยวัด max speed ป่ะ
max speed เคยวัดล่าสุดได้170 GPS
อุ้ยได้อยู่นะ สบายดีอะ มาดูท่อดีกว่า ท่อก็สวยนะ ทองแดงบางซ้าย ท่อไปนี้ก็น่าจะหลายตังค์อยู่มั้ง
รายบาทอยู่
บอกราคาได้ปะ
ตอนนั้นผมเบิกมา8,700
8,700นะก็คือได้ตามนี้เลย
ใช่ครับไม่รวมค่าจับ
ไอ้สีนี้มันจะขึ้นมาเองใช่ไหม
มันเป็นมาอย่างนี้เลยครับไทเทมันเลย
อ๋อนี่เป็นไดเทเหรอ
ใช่ไทเทที่
ไดเทดิบนะครับ ดู เนียนๆเลย ช่างจาดไอ้เปลือกชุดสี รุ่นเก่าแต่ใส่รุ่นใหม่แปลงเยอะไหม
ใส่ได้เลยครับเปลี่ยนแค่เบาะ
ก็คือน็อตทุกอย่างตรงจุดเลย
ตรงจุด
และตัวยึดพวกโคมไฟอ่ะ
ตรงเหมือนกันครับ
เหรอโอ้งั้นก็สบายเลยดิ
ใช่ แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ ก็อย่างนี้ก็แปลงไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะครับแต่ชุดซี่มันห้ายะช่างมันแพง
ไอ้แจ๊ ไปเบิกศูนย์มีไหม
มีครับแต่ไม่สู้ราคาไง
อ๋อ พอบอกได้ไหม
ก็ ประมาณ3-4 พันต้องมีเฉพาะช่าง
อืม เจ๋วเลย ฟังเสียงได้ไหมครับ
ได้ครับติดได้เลย
โอ้ช่างจ่าต้องสตาร์ทแล้ว ไม่มีสตาร์ทมือ โอ้ยเสียงโคตรหวานเลย เดี๋ยวแค่นี้พอ เจ้าของหน้าซีดแล้ว <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปหน้า เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นรถอะไรกัน คลิปนี้สวัสดีครับผม ลั่นๆเลยคันนี้ เล้าๆ บอกแพงไหมเนี่ย
เบาะประมาณ1,200
กัด
ตอนเดียวปกติมันเป็นต้องตอน
มันก็คือเบาะ
ใช่
แบ่งครึ่งนะ